การทำ Trans PRK เป็นการทำเหมือนกับ PRK เลย แต่คำว่า Trans PRK จะเพิ่มการใช้เลเซอร์ในการขูด Epithelium หรือว่าชั้นบน หลังจากที่ขูดก็ใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า Excimer laser เนี่ยขูดเจลาไนจากนั้นก็รักษาค่าสายตาโดยใช้ Excimer รักษาค่าสายตาสั้นยาวเอียงได้ เป็นวิธีที่เราไม่ได้เปิดฝากระจกตา เพราะฉะนั้นในคนที่กังวลเรื่องของการเปิดฝากระจกตา อันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม นอกเหนือจากนั้นก็ยังจะเหมาะกับคนที่สายตาสั้นเยอะและบางทีพอเราคำนวณแล้วเนี่ย มันเหลือเนื้อกระจกตาไม่ค่อยมาก เพราะพอไม่ได้เปิดฝากระจกตาแล้ว มันก็จะมีความคงทน ความแข็งแรงมากกว่าเปิดฝากระจกตา ขั้นตอนการทำก็คือใช้ Excimer Laser เจลไนขูดชั้นบนก่อนหรือ Epithelium เนี่ยประมาณ 50-55 ไมครอน จากนั้นก็โรยเลเซอร์รักษาสายตาตามค่าสายตาของเราเลย จะเป็นสั้นหรือยาวหรือเอียง การดูแลตัวเองจากการที่ทำทันทีเราจะต้องปิดคอนแทคเลนส์ไว้เพราะว่าจะเจ็บแล้วก็จะช่วยทำให้แผลหายเร็ว เพราะว่าคอนแทคเลนส์จะปิด ไม่ให้เราเนี่ยกระพริบตาหรือทำให้แผลหายช้า เราจะปิดคอนแทคเลนส์ไว้ประมาณ 3-4 วันจนแผลปิด หลังจากแผลปิดแล้วก็จะถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็รอแผลหาย แล้วก็รอภาพชัด เราจะต้องให้ยากันฝ้า เพราะว่า PRK จะมีฝ้า ยากันฝ้าจะเป็นยาสเตียรอยด์อยู่ประมาณ 1-3 เดือน แล้วแต่ว่าฝ้าของคุณมากหรือน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา follow up ได้ เพราะว่ายากันฝ้าหรือสเตียรอยด์ก็ทำให้ความดันลูกตาขึ้นได้เช่นเดียวกันเนาะ ตรงนี้สำคัญมากๆ การหยอดยาก็จะมียาฆ่าเชื้อกับน้ำตาเทียม แล้วก็พอตอนที่จะรักษาฝ้าก็จะเป็นยาสเตียรอยด์จนกว่าฝ้าจะหายนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไรการ follow up พอดูแลกันไปก็จนครบ 6 เดือนนะ